สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่คุณเฮงยานยนต์สาขาขวาวนะคะ วันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆที่จะมาบอกลูกค้านะคะ ว่าช่วงหน้าฝนเราจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะว่าผ้าเบรก ของแท้กับของเทียมมันจะดียังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่อ้อนแผนกบริการแนะนำนะคะ
มาเปรียบเทียบผ้าเบรกแท้กับผ้าเบรกเทียมนะคะ ถ้าผ้าเบรกเทียมนะคะ เบรกไม่หยุดขีดสุดของอันตรายนะคะ อันตรายจากผ้าเบรกเทียม เบรกแตกเนื่องจากผ้าเบรกสึกหรอเร็ว ประสิทธิภาพในการผลิตต่ำไม่ทนทานนะคะ เบรกลื่นเนื่องจากผ้าเบรกไม่จับจานเบรกก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ก่อให้เกิดโรคระบาดทางเดินหายใจ และมะเร็งปอดเพราะมีส่วนผสมของแร่ใยหินนะคะ แล้วก็ผ้า ผ้าเบรกแท้ของ Honda นะคะ เบรกดิสเบรกแท้มาตรฐาน Honda แล้วก็ตัวผ้าดัมเบรกแท้มาตรฐาน Honda นะคะ เบรกได้เต็มประสิทธิภาพเพราะผลิตจากวัสดุคุณภาพ ไม่ทำให้จานเบรกสึกหรอเร็ว ไม่เป็นสารก่อของมะเร็ง เพราะผ้าเบรกไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหิน อายุการใช้งานยาวนานกว่า เพราะมีความเสถียรไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความเร็วหรืออุณหภูมินะคะ อะไหล่แท้เยี่ยม อะไหล่เทียมแย่นะคะ